สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อตอนนี้แม่ยายจอยก็อยู่บ้านอยู่จ้าสิพามากินเมนูพื้นบ้านเนาะพี่น้องต้มกบต้มกบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยกินบ่เคยกินบ่จ้าต้มกบแบบนี้ ต้มกบบ้านแม่ยายจอยใส่ผักกะแยงจ้ะนี่ตัวใหญ่ๆจังซี่ <laughs> มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องแม่ยายจอยเคยกินแต่ตอนที่เป็นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะเฮาก็อยู่แบบบ้านนอกบ้านต่างจังหวัดเฮาเนาะวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะมีกบมีเขียดก็กินกันไปพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่แม่ยายจอยใหญ่มาฮู้เรื่องฮู้ราวมานี่ก็บ่ทันเคยกินจักเทื่อพี่น้องแม่ยายจอยบ่กล้ากินเด้อจ้าเด้อเพราะฉะนั้นมื้อนี้สิเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่จะกินต้มกบให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆแขนขาหัวโตตายังอยู่ครบ <laughs> ไม่อันบ้านแม่ยายจอยสิต้มแบบนี้เด้อจ้าเด้อต้มยำกบนี่บ้านแม่ยายจอยสิต้มแบบว่าบ่ได้ใส่พริกใส่มะนาวใส่หยังคือในกรุงเทพเนาะ เขาสิต้มแบบใส่ผักบุ้งใส่ผักกะแยงสิจ้ะก็สิมีน้ำจิ้มแบบนี้จ้ะวิธีการกินก็สิต้องเอามาจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วก็กินเนาะพี่น้องเนาะ แม่จอยสิจัดการให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องตัวใหญ่ๆก่อน แน่เบิ่งหน้ามันก่อนขออนุญาตกินเด้อ เอ้ยพี่น้องอะเพิ่นน่ะเอาปากมันจูบแจวก่อน เอาปากกบจูบแจวก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ยอยากหัวจะพอนี่มันแม่นหยังพี่น้องอะกินพี่น้อง สโลโซ่ซอบนิดนึงพี่น้องการสิกินกบ ห่อเข้าปากเลยพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง กระดูกหลาย ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งจำเลย จำแจ่ว สุดยอดพี่น้อง แซ่บ เอฟเฟกต์ธรรมชาติพี่น้อง เสียงนก เสียงไก่ เสียงเป็ด เสียงอิหยังบ่ฮ้องแน่ พี่น้อง จ้ำก่อนพี่น้อง จ้ำก่อน เป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย มาเป็นโตเลยพี่น้อง ส่วนหัวหายไปแล้ว โอ้ย <laughs> ก้างหลายนิดนึงพี่น้อง กระดูกมันใหญ่แล้วมันยำบ่ได้พี่น้อง มันแข็ง จ้าพี่น้อง แม่จอยกะเป็นครั้งแรกที่แม่จอยมากินกบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นครั้งแรกที่แม่จอยกินเนาะ กบอยู่บ้านพี่น้อง กบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักขะแยง ใส่ผักบุ้งพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่าจ้ะ รสชาติเหมือนเดิม จ้า สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งผู้ใดเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่จอยได้เด้อจ้าเด้อ ตอนนี้แม่จอยก็อยู่บ้านจ้ะ อยู่หน้าบ้าน บ้านเฮาธรรมชาติดีๆ พี่น้อง ต้นไม้ต้นหยังหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า